โอเค ในส่วนของเม็ดฝนนะคะ จริงๆ <laughs> หน้าตา จริงๆเนี่ยจะพูดตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว แต่ด้วยความที่งานแน่นจริงๆ ต้องขอโทษในความล่าช้าที่จะสื่อสารนะคะ งานเยอะแน่นทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นการปรับที่นะคะ การ ถมที่ การปรับหิน การทำสวน การทำ ทุกสิ่งแล้วกับการที่ กิจของแต่ละวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆ โอ้พี่ๆก็ มากันเยอะมาก ก็คือไม่ว่าจะเป็น ขอโทษนะคะพระอาจารย์ ก็เพื่อนของพระอาจารย์ก็คือ พลเอกปราโมทนะคะ หรือว่าพี่นนท์ของเราก็มาให้กำลังใจพี่ตุ๋ยด้วย แล้วได้ยังไง ได้ลิ้มรสขนมจีนเป็นตาแซ่บ คือเราทำงานเหนื่อย พี่ตาก็เลยทำขนมจีนเลี้ยงพวกน้องๆเขา จะได้แบบ คือเราก็ แบบยังไงอะ ให้เขา กินร่วมกัน เนาะ เริ่มงานพร้อมกัน เลิกงานพร้อมกัน กินพร้อมกัน เราก็กินกับเขาด้วย <laughs> ก็ นะคะ เป็นเหตุมาแห่งความเจริญอย่างเดียวเนาะ เป็นแบบนั้น ส่วนงานที่มีอะไรคืบหน้าพี่เอ๋อินเสิร์ต เพราะมันเยอะเหลือเกิน จะได้ไม่ต้องลง detail ให้ภาพบอกเรื่องราวนะคะ จะแดดจะฝนจะอะไรต่างๆ พี่เอ๋ขึ้นภาพให้ดูทีนะ แล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะพี่เอ๋ ช่วงนี้งานเยอะ แล้วก็โอ้โห ก็ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์นะคะ โดยการที่เราทำ พี่ตาพัฒนาลานอเนกประสงค์เพื่ออะไร เพื่อพวกเราเม็ดฝนมาใช้พื้นที่สถานที่แห่งนี้นะคะ เป็นที่ที่เหมือนกับ ห้องรับแขกใหญ่ที่เรามาบ้านพ่อ มาบ้านพ่อ มาหาพ่อ เราจะนั่งตรงไหน เราจะทานข้าวตรงไหน เราจะนั่งสมาธิตรงไหน ประพฤติธรรมตรงไหน ใดๆ สิ่งนี้กำลังตอบโจทย์เหล่านั้นให้กับทุกท่านนะคะ พี่ตาก็พยายามสุดกำลัง ทำให้อเนกประสงค์จริงจังนะคะ
อนุโมทนากับทุกๆจาคะสัมปทานนะทุกๆเม็ดฝนที่ ช่วยกันมานะตอนนี้ก็งานก้าวหน้าไปได้เยอะนะ เดี๋ยวพวกเราก็คงจะได้ใช้ประโยชน์ นะในพื้นที่ตรงนี้นะ ก็พยายามตั้งเจตนาให้ถูกต้องนะเพื่อ ให้เข้าถึงมรรคผลกันในจาคะที่เราได้สละกันมานะก็ขออนุโมทนานะสาธุ
จะบอกแอบกระซิบมีคนแอบไปใช้ <laughs> มีคนยังไม่เสร็จเลยนะพี่เอ๋แอบไปใช้แล้วนะไม่ได้นะเนี่ย <laughs> ต้องเม็ดฝน <laughs> อ๋อเขาก็เป็นเม็ดฝนเหมือนกันเพราะเขาจาคะทุกวันเหมือนกันโอเค อ๋อต้องบอกงี้เลย ไม้ทุกชิ้น หินทุกก้อน ใดๆต้นไม้ทุกต้น พระอาจารย์พิจารณาหมดเลยนะคะก็ต้องอนุโมทนาจริงๆเลยกับทุกจาคะที่เราร่วมกันทำสถานที่แห่งนี้ให้เป็น สถานที่เป็นทิพย์และเป็นภูมิภาคอันน่ารื่นรมนะคะ ก็เท่านี้ก่อนเดี๋ยวทำภาพให้ดูเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย จะพยายามสุดกำลังอะนะโอเคค่ะก็ต้องอนุโมทนา นะคะ แล้วพบกันค่ะ จุ๊บๆ ขอบคุณกำลังใจนะคะขอบคุณมากๆ